ทางใดที่เธอจะมีความสุขกับเขา รู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหม เธอแอบมีใจให้กัน อย่าปฏิเสธ
เราจะมาทำความรู้จักชาญกัน
กับฉัน
ก่อนจะทำความรู้จักมึงถามกูไหมว่ามีใครอยากรู้จักกูไหม
นี่นี่อ่ะก็เราทำเพื่อเพื่อจุดประสงค์นี้ไงไม่อยากรู้จักกูยัดเยียดให้มึงรู้จัก
จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับเพื่อนหมาหมา Channel อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ต่อเนื่องจาก
ๆอ่า
อี พี แรกที่เราไปเอ่อเยี่ยมร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนายพล
หมิง ก๋วยเตี๋ยวนายพลไม่ใช่จอมพลนะ
นายพลขอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นายพลนายพล
พูดผิดพูดผิด
นะครับ
อ่า
ก็วันนี้เนี่ยมาใช้บ้านผมอ่าต้องเรียกไงบ้าน
อืม
อ่า
จริงๆจริงๆเรามาคุยกันวันนี้จะมาคุยเรื่องผมเพราะ
ผมเลย ใช่
อี พี หนึ่งเราเกิดไว้ว่า
ใช่ใช่
จะมาคุยเรื่องเรื่องผมว่าเอ๊ะไปอยู่ไฮเปอร์ได้ไงทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ใช่ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักชาญกันเพราะว่าเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ออกนอกสถานที่
ก่อนจะทำความรู้จักมึงถามกูไหมว่ามีใครอยากรู้จักกูไหม
นี่นี่อ่ะก็เราทำเพื่อเพื่อจุดประสงค์นี้ไงไม่อยากรู้จักกูยัดเยียดให้มึงรู้จัก
จริง
คือจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นการรื้อฟื้นความจำให้กับพวกแฟนเก่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเออแฟนคลับ
ๆจริงๆจริง
แพล
ที่
แพลติ
ทินัม
แพลตินัมที่เราเคยเล่น
นัม เฮ้ยจริงเหรอ
อาจจะมีตอนนั้นเอ้ย
แฟนคลับเรากินหมากไปหรือยังมาป่านนี้
อาจอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่เป็นไร
ไม่กินนะไม่มีฟันในเคี้ยวหมากแล้ว
อันนั้นอันนั้นมันคือแค่ร่างกายนะแต่ว่าความทรงจำนี่เวลานึกถึงตอนนั้นปุ๊บมันก็ยังสดใสเหมือนเดิมนะ
อ๋อร่างกาย มาดูคอนเสิร์ตเรานี่ลูกมาสี่ห้าคน
น้องๆอ่าน้องๆก็นึกถึงพี่ชาญทีไรอีกที อ่าโอเค
คุยคุยเรื่องไฮเปอร์ก่อนเรื่องแพลตินัมนี่คือ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คราวหลังวงเราแตกไปปุ๊บ
เออ
แตกปีไหนจำได้ป่ะ
จำได้
โอ้ยมึงยังจำได้อีกเหรอ
อ่ะคุณจำได้ผมจำได้
สองพันสองอ่ะปีที่ตึกเวิลด์เทรดโดนโดนเครื่องบินพุ่งชนเว้ย
อ่าปีนั้นใช่
เออเออเออใช่ตอนนั้นเล่น
ปีนะ
เออก่อนดีกว่า
อ่าหลังจากที่วงแตก
อ่าวงเราแตกปุ๊บ
วงแพลทินัมแตกปุ๊บ
ทุกคนก็แยกย้ายกันไป
คราวนี้
แยกย้ายกันไปทำธุรกิจส่วนตัว
อย่าง เออ
อยู่เพราะว่า
สัตว์ผู้ยิ่งใหญ่มากเลยนะธุรกิจส่วนตัวเหี้ยไปขายของตลาดนัดครับ
อ๋อ อ่า
แต่แต่ตอนนั้นมารุดขายหลายอย่างอยู่ใช่ไหมขายนาฬิกากรอบนาฬิกา
ใช่ ขายนาฬิกา
ขายกรอบมือถือ
ก็ขายกับมึงนั่นแหละ
ใช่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 รู้ก็คือแต่แต่ว่าตอนใช่ใช่เออก็ขายกับกูก่อนเออก็คือ มันขายกับกูแล้ว
เออ
เออ
ก็กูกูก็เลิกไป
เออ
กับเยอรมัน
กูก็เออกลับเยอรมันแล้วทีนี้ก็ขายไปขายขายอยู่นานไหมตั้งแต่
ขายอยู่ น่าจะประมาณสองปีขายใช่ขายสองกูจำได้ว่ากูไปติดป้ายตามห้องซ้อมดนตรีว่าวง
สองปีเลยเหรอ เป็นคนอ่าอ่าอ่า
กูจำได้
ไหนรับรับมือเบสไหมอะไรประมาณนี้
ไปติดไว้ที่ห้องตาตั้ม
ห้องตาตั้ม นั่นแหละไปติดป้ายไปติดป้ายไว้ว่า ถ้าในสนใจรับมือเบสว่างงานก็ติดต่อมาได้
นี่แหละ กำลังจะเข้าเรื่องว่าชาญไปเข้าไฮเปอร์ได้ยังไง
อ่า ตอนที่ติดเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ มีคนโทรมา นั่นนั่นนั่นใครพูดเนี่ยอ๋อผมเป็นโปรดิวเซอร์ครับนะนิติพงษ์หอหน้าเฮ้ยจริงเหรอนิติพงษ์หอหน้า ฟังเสียง
พี่พี่ดีเลยเหรอ
พี่ดี้เลยฟังเสียงมึงไม่น่าจะใช่
ฟังเสียงมึงไม่น่าจะใช่ฟังเสียงมึงไม่น่าจะใช่
ในใจนึกเสียงมึงไม่น่าจะใช่พี่ดี้ก็เลย มึงเป็นใครเนี่ย <laughs> พูดมึงเป็นใครเนี่ย ไอ้ฝั่งนู้นพูดกลับมาอ๋อกูยุ่นเองยุ่นคือเป็นเพื่อนผมสมัยก่อนมันเล่นกีตาร์มันโทรมาเฮ้ยเป็นไงวะสบายดีไหมไอ้เราก็คิดว่าแม่งมีค่ายเพลงมาติดต่อ
อ๋ออ่า
ดอกแรกโดนอ่ำ
ดอกแรกผ่านไปมีอีกแล้วลงมารับโทรศัพท์ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ชาญครับอ่าพอดีผมเอ่อมือกลองวงไฮเปอร์นะครับไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วมึงนี่ทำไมมันมีคนมาแกล้งกูบ่อยวะมาสงสัยไปไปแกล้งคนอื่นไว้เยอะไง ไอ้ยุ่นเนี่ยไอ้ตัดคราวนี้มาคราวนี้มาเป็นมือกลองวงไฮเปอร์อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมมือกลองวงไฮเปอร์จริงๆครับผมชื่อป๊อปไอ้เหี้ยเราก็ด่าไปเรียบร้อยแล้วอ๋อขอโทษขอโทษครับคิดว่าเพื่อนโทรมาอำ ตอนเนี้ย ไฮเปอร์กำลังทำเพลงส่ง RS เพลงเสร็จหมดแล้วเพลงเสร็จหมดกำลังต้องการมือเบสและเห็นไปติดป้ายไว้สนใจอยากมาร่วมวงไหมก็เลยตอบไปทันทีเลยว่าโอเค
อันนี้คือเขาไปเห็นป้ายที่ห้องซ้อมตาตั้มเออ
เห็นป้ายที่ห้องซ้อมที่ห้องซ้อมตาตั้มเลยแล้วนู่นนี่แหละ
ก็คือคุยกันครั้งครั้งครั้งแรกครั้งแรกนั่นแหละเขาก็ถามเลยใช่ไหมเอาว่า
คุยกันครั้งครั้งครั้งแรกครั้งแรกใช่ถามเลย ขอนัดเจอได้ไหมต้องขอดูตัวก่อน
นี่เป็นไงใช่ไหม
แต่ก่อนตอนนั้นเรายังไม่เคยเห็นนะว่าวงไฮเปอร์หน้าตาเป็นยังไงบอกพรุ่งนี้มาเจอได้ไหมสักประมาณเที่ยงเจอไปคุยแม่แม่ถามใครโทรมา อ๋อวงไฮเปอร์โทรมาเนี่ยพูดแบบเหมือนไม่มีอะไรเพราะว่าไม่อยากไปคาดหวังเยอะไงเพราะแต่ก่อนแม่งก็แกมมี่เพื่อนก็หลอก <laughs> แกมมี่เพื่อนก็เลยที่สิบหกก็หลอกมาทีนึงแล้วอ๋อมือมือกลองวงไฮเปอร์อ่ะแล้วเขาโทรมาไหมอ๋อเขาอยากให้ไปออกเทปด้วยแม่บอกจริงอ่ะ ไม่รู้ดิเชื่อเชื่อได้หรอไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขานัดไปดูตัว มาถึงตอนเช้าเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะเพราะว่ามันใกล้บ้านแต่แต่งตัวแบบเล่นเล่น
เออนี่กูว่าแล้ว
แต่งตัวแบบเต็มเลยจัดเต็ม
แต่งตัวแบบ โอ้โห แต่งตัวแบบที่เล่นดนตรีกลางคืนเลยซึ่งไปรื้อชุดไปรื้อชุด
นี่ นี่เต็มยศเต็มยศอ่า
รื้อชุดเก่ามาเลยคือจริงๆใจไม่อยากคาดหวัง
ไม่คาดหวังเลยแต่จัดเต็ม
ไม่คาดหวังเลยไม่คาด ไปเลยผมใส่ไปเลยเต็มยศเลย ไปถึง ไปถึงร้านอาหารจอดรถปุ๊บไปนั่งรอหน้าร้าน นั่งรอสักพักหนึ่งก็ มามอไซค์คันแรกใส่แมสมาแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกฮอนด้าไนท์เก่าๆไม่เห็นหน้า ผมยาวแล้วผมเป็นสี สีแดงชมพูอ่ะไม่เป็นไอ้คนย้อมผมไม่เป็นอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ในใจไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่งเปิดแมสมา แม่งแก่มากหน้าเหมือนอากง
หน้าเหมือนอากงหน้าเหมือนอากง
หันไปไม่ใช่นั่งสักพักหนึ่งแม่งมาสะกิดหลังหันไปไอ้เหี้ยคนอากงเมื่อกี้แหละ มาสกิดนี่ใช่ชาญไหมครับอ๋อใช่ในใจตอนนั้นกูอยากกลับบ้าน
อากงสะกิดแล้วไงต่อ
โอ้โหกงสกิดอยากกลับบ้านตอนนั้นไม่อยากอยู่แล้ววงไฮเปอร์ขนาดมือกลองยังแก่ขนาดนี้ไอวิทย์กลับเป็นหนึ่งจะเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยเห็นโซเชียลเขาตอนนั้นมันไม่มัน
เราคนอื่นจะแก่
อืมอืม
ไม่มี
อืม
โหแม่งกูเล่นกับรุ่นใหญ่ แต่จริงๆจะบอกให้ว่าไอ้ป๊อกเนี่ยอายุน้อยกว่ากูอีกน้อยกว่ากูปีนึง ปีหรือสองปีอะอายุน้อยกว่าแต่คือหน้าแม่งไปเยอะไง
ณตอนนั้น
อากงนั่นคือป๊อกเหรอ
คือไอ้ป๊อกเหรอ
ใช่คือป๊อก แต่เขาก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรอกผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
อ่ะ
ไม่โกรธแต่ไม่คุยด้วยเฉย เห็นกันแค่นี้ปุ๊บโอเคเลยป๊อกก็บอกว่าเดี๋ยวเราโทรหามือกีตาร์ก่อนอ่ะ
เขาหยิบโทรศัพท์มาเออ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
รุ่นเก่ามากอ่ะ
กูยิ่งอยากกลับบ้านเขาไม่ใหญ่ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กำลังจะกดเบอร์ อย่านะอย่านะอย่านี่คือมึงโทรออกไม่ได้ใช่ไหม ชาญมีเหรียญห้าไหมเดี๋ยวกูโทรหามือกีตาร์หน่อย เรียบร้อยคุยกันหนึ่งเรียบร้อยเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนแล้วเดี๋ยว มานัดวันเข้าไปที่บริษัท ไอ เอส แล้วกลับบ้านด้วยความที่ไม่คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าเห็นจากรูปร่างหน้าตาแล้วบริษัทไม่น่าจะเอาหรอก อาร์ เอส ไม่ขายหน้าตาใช่ป่ะตอนนั้นนะตอนนั้นน่ะ กลับบ้านแม่ถามว่าเป็นไงบ้างโอ้ แม่แม่ถามแล้วเป็นไงบ้างโอ้โอ้โอ้ทำไมไม่เอาหรอกอย่างเงี้ยคือเพราะว่าเห็นไม่น่าจะผ่าน
อ๋อ
ผ่านไปอีกไม่กี่วันเอง ป๊อกโทรมาอีกว่าจะนัดเข้าบริษัทไอ ชามีรถไหมเออมีมีมีรถอะไรมีรถเก๋งเฮ้ยมารับรถด้วย ไปรับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปรับวิทย์ด้วย แล้วก็เข้า อาร์ เอส เลยก็ไปเจอหนึ่งมือคีย์บอร์ดกับหนึ่งมือกีตาร์ไปถึงเดินเข้าไปในออฟฟิศมีคนบอกยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยขอจับมือหน่อยเลยเฮ้ยยินดีทำไมวะ
อ่า
เพลงกูยังไม่ได้ฟังเลย แล้วก็อีกสองสามวันป๊อกก็นัดมาอีกเจอพี่ถา ถ้าพี่อยากจะให้พวกเรา เซ็นสัญญาและออกอัลบั้มเร็วที่สุด โอเคไหม ตอบทันทีเลยว่าได้ครับ อีกวันเข้าไปเซ็นสัญญาเลยจะบอกให้กูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่น่าจะออกอัลบั้มเร็วที่สุดในโลก
คือเซ็นสัญญาปุ๊บอีกเดือนหนึ่งประมาณนี้
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วยก็คือประมาณไม่เกิน
ไม่ถึง
วางแผงเลย
เดือนก็วางแผงเลย
วางแผงเลยมีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งกูเนี่ยอยากจะฝากน้องๆที่เป็นนักดนตรีเลยนะอันนี้คือสำคัญที่สุดในชีวิตเลยแม่งอยู่ที่ความคิดจริงๆสมัยก่อนวงแพลทินัมกับวงไฮเปอร์แม่งต่างกันยังไงรู้ป่ะ
เป้าหมาย
เป้าหมายอ่าเป้า
เป้าหมาย อยากแค่เล่นดนตรีหาเงิน
อ่า
แต่ไฮเปอร์แม่งไม่คิดจะเล่นกลางคืนเขาคิดอยากจะทำอัลบั้ม
ใช่ใช่
ก็อันนี้คือที่เล่ามาทั้งหมดที่เนี่ยกูเข้าไอได้ไง
ก็คลิปนี้หวังว่าคงจะมีคนจำชาญได้บ้าง
บ้าง
เออ
บ้างแล้วก็
ถ้าเกิดคลิปนี้มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆกดด้วยนะ
มา
เออกดแค่นั้นไม่มีอะไรใช่ไหมก็ก็ก็กดให้หน่อย
<laughs> ไม่มีอะไร กดให้หน่อย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
เออแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมอย่าลืม
อ่ากดกระดิ่ง
เออ
น่าจะอยู่ด้านนี้นะเดี๋ยวกูเป็นคนทำเดี๋ยวคนอยู่ด้านนี้
เออ
กดติดตามตรงนี้
เออ
แล้วแล้วแล้วอยู่กับเพื่อนๆเนี่ย มีเรื่องอะไรที่แบบ ทำกับเพื่อนแบบหมาหมาหมาที่สุด
อ่าใช่
จำไอ้หมิงได้ไหม
อ่าหมิงก็คือ episode แรก
episode หนึ่ง
เอ่อพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเออ
เจ้าของร้านนายพลเออเออ
เจ้าของร้านนายพล
อ่าอ่า
ตอนนั้นเราเล่นอยู่ที่ฉะเชิงเทราร้านร้านหนึ่งช่วงพักครึ่งออกมากินก๋วยเตี๋ยวแต่ไอ้แค่พักครึ่งมันก็เมาแล้วไอ้หมิงมันเมาแล้ว
เออ
มันเมามาปุ๊บมันก็มาอยู่ดีมันก็มาเล้าหรือไอ้บอลไอ้บอลอีเป็นแดนเซอร์กูยังไม่รู้เลยเรื่องอะไรเสร็จไอ้บอลพี่ช่วยหน่อยเนี่ยช่วยหน่อยไอ้หมิงมันก็เฮ้ยแบบแบบรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยดึงดึงไอ้หมิงมาเฮ้ยหยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ยพี่อย่ายุ่งว่ะเอ้าเราแรงไปมันแรงกลับเว้ยปกติเราไม่ค่อยเห็นมันเป็นอย่างนี้ปกติหมีมันจะเป็นคนครับครับพี่ครับครับครับได้ครับได้ครับ
เออ
หมิงมารยาทงาม
อะไรเงี้ย หมิงมารยาทงามเฮ้ยวันนั้นเราก็ตกใจเฮ้ยมันเป็นอะไรวะเราก็เลยเฮ้ยมึงจะหยุดปะเนี่ยไอ้มันบอกไม่ไม่ผมไม่หยุดผมอย่างเงี้ยแบบแม่งรุนแรงอ่ะเราก็เฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่ได้ละก็เลยแบบเฮ้ยปุ้ง หมัดขวาเข้าไปเต็มเต็ม
แล้วแล้วมันหมาตรงไหน
แม่งยืนได้ มันไม่ล้มไม่ล้มเสร็จกูต่อยแม่งที
เออเนี่ยผมนี่แหละนี่หมา
ไปซะ
หมัดที่สองแม่งหงายกระเด็นอย่างนี้โอ้แบบเหมือนหนัง slow motion ล้มลงไปทับโต๊ะก๋วยเตี๋ยวของเขา โต๊ะก๋วยเตี๋ยวหักปุ้ง น้ำพงน้ำพริกเครื่องปรุง
แล้ว
เขาได้พวงกระจายตุ้มหมดเลย
กระจาย
แล้วมึงรับผิดชอบไหม
กูเดินกลับ
มึงหมามาก
อ้าวกูหมากูช่วยน้องพอเข้าไปเล่นจะต้องไปเล่นรอบสองต่อไอ้หมิงก็เล่นไม่ได้สลบใช่ไหมโดนต่อยใช่ไหม เข้าไปเล่นรอบสองพี่อ่านก็เดินมาเฮียชานบอกอีสัตว์มึงแม่งต่อยมันเฮียเสียงโคตรเพราะเลย เสียงอะไรวะพี่เสียงที่มึงต่อยเข้าหน้ามันก็โบ๊ะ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 มึงดูความ
แทนที่จะมาต่อว่า
เออมาชมกู ดูดิ
อ่ะมันก็
นี่ก็เป็นเรื่องหมาหมาของชาญนะ
อืม
สำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้จักไฮเปอร์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแฟนเก่าๆไฮเปอร์เดี๋ยววันนี้เราจะมี เมดเล่
เขาเรียกว่า cover ป่ะ
เออ cover cover
cover เอาเพลงเก่าๆของ Hyper มา
ไฮเปอร์อ่านิดนิดหน่อย
เออ
cover
หน่อยนิด
เออ
cover
นิดหน่อยหน่อย
เมดเล่มาต่อกัน
ทำเป็นเมดเล่ให้ฟังนะครับ
นะครับ
ครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะคร
อ่าแล้ว แล้วเราก็ลากันตรงนี้ก่อน
ั บ ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ทางใดที่เธอจะมีความสุขกับเขา ทางนั้นจะมีฉันคอยกั้นกลาง เธอเป็นดอกไม้ ฉันจะเป็นขวากหนามทิ่มแทง ให้เขาต้องปวดใจ ให้เขาทิ้งเธอไป ให้เขาไม่รักเธอ ทิ่มแทง ให้เขาต้องปวดใจ ให้เขาทิ้งเธอไป ให้เขาไม่รักเธอ รู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหม เธอแอบมีใจให้กัน อย่าปฏิเสธกับฉันว่ามันไม่จริง ยิ่งเธอสบตามองกับเขา จิตใจคงเบาโผบิน ไม่นานสักวันความจริงจะกระจ่างใจ ยิ่งเธอสบตามองกับเขา จิตใจคงเบาโผบิน ไม่นานสักวันความจริงจะกระจ่างใจ จะใส่ร้ายป้ายสี ให้เธอไม่ดีสักอย่าง เธอคิดจะเดินแยกทาง เธอคิดจะจากฉันไป จะกรีดขวางทางไว้เหมือนเป็นมาร จะตามรังควานให้สาใจสาดเทลงไปให้รักเธอมีสีดำ สาดเทลงไปให้รักเธอมีสีดำ